พี่มีคนเคยทักพี่ว่าคืออุ๋งอิ๋งบ่เอายัง
เอาเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้มอดกาฬสินธุ์อ่ามาที่โลตัสมาซื้อของ ผมก็เพิ่งรู้ว่าบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีอาชีพใหม่ให้น้องอุ๋งอิ๋งทำนะครับ นี่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่โลตัสเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าแม่นอีหลีบ่หรือว่าหลังจากว่างงานงานคอนเสิร์ตงานทัวร์อ่าหมอลำนี่เพิ่นมาเฮ็ดอ่า อาชีพเสริมก็คือเป็นพนักงานอยู่โลตัสกาฬสินธุ์
แคชเชียร์
เอ่อพนักเอ่อเฮ็ดงานแคชเชียร์เราไปเบิ่งกันเนาะโอ้ย
โอ้โอ้เห็นนิดหน่อยเห็นนิดหน่อย
เห็นหน่อยนึงเห็นหน่อยนึงเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวจริงเออพาไปเบิ่งตัวจริงโอเค
ค่ะเลยเหรอ
เอากันจังไปไทยอีกเด้
เออ
ยังเดี๋ยวรอรอรอคิวก่อนครับรอคิวก่อน
ค่ะ เห็นนิดหน่อยอ่าเห็นนิดหน่อยเห็นนิดหน่อยเห็นนิดหน่อย
เห็นหน่อยหน่อยนึงเดี๋ยวสิพาไปถามว่าแม่นอีหลีบ่พี่มีคนเคยทักพี่ว่าคืออุ๋งอิ๋งบ่คอยคอยเป็นคนที่เท่าไหร่ล่ะทักเลยนี่ เดี๋ยวผมสิบอกบอสโจให้เด้อเจ้าเจ้าหูจักมอดกาฬสินธุ์บ่บ่อีกต่างหากพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักข่อยแล้วบาดนี้เคยฟังเพลงว่าลาผู้ไทยบ่อย่าบอกคุณฮอตอนที่เฮาตายเคยได้ยินผ่านหูแน่บ่บ่อีกแล้วพี่น้องเพลงใหม่นี่เคยได้ฟังบ่มื้อนั้นบ่แม่นคนนี้บ่ปกติปกติเป็นคนฟังเพลงแนวไหนอ๋อบ่ครับผมบ่
รู้จัก บ่ บ่ บ่ค่อยได้ฟัง <laughs> ลงแล้วติ
โอ้ บ่แม่รู้จักผมอยู่มาอ๋อขอบคุณครับ
อ๋อ <laughs> วันนี้บ่รู้จักแต่ว่าเพิ่นรู้จัก
ผมเห็นอันน้องอุ้งอิงก็เลยว่าโอ้บอสโจคือให้มาเฮ็ดจังซี่เนาะนะโอ้ขอบคุณครับแม่
เป็นไ
<laughs> ขอบคุณครับ
อ๋อว่าอยู่
คลิปนี้ฝากถึงบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ว่าทำไมถึงให้น้องอุ๋งอิงมาเป็นแคชเชียร์อยู่โลตัสกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมเอา
เออ